มีนาว สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมกับนิวอีกแล้วนะคะกับช่องมีนาวนะคะ
กับช่องมีนาว
วันนี้นะคะพรีเมียมมากๆเลยนะคะ โมกับนิวนะคะจะมากินเป็นกล่องสุ่มโอมากาเสะนะคะ
กล่องสุ่มโอ มากาเสะ
หรือว่าเป็นโอมากาเสะแบบ Delivery ส่งถึงบ้านเลยนะทุกคนแบบทั้งเซตแบบพรีเมียมแบบนี้เลยก็คือตามใจเชฟนะคะ เพราะว่าข้างในเราก็ยังไม่รู้นะคะว่าเป็นอะไรบ้างนะคะ แต่ที่แน่ๆรู้ว่ามันมี 17 คอร์สหรือว่า 17 คำนะ มาเราจะมาทำการ unbox เปิดกล่องว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้างนะคะใน 17 คอร์ส 17 คำนี้นะคะ มาเปิดเลยกล่องสวยงามมาก
อันนี้เท่าไหร่
ทั้งหมด 1,399 บาทนะคะ
เอ้ามี17คำ
ใช่
แล้วเราต้องแบ่งกันกินคนละครึ่งเหรอ
ใช่
ครึ่งแบบคนละ8คำอีกคนหนึ่ง7คำหรือว่าจะครึ่งแบบชิ้นหนึ่งแล้วกัดคนละครึ่ง
ชิ้นหนึ่งแล้วกัดคนละครึ่งก็ได้เพราะว่าไม่มีตังค์ไง ก็ต้องกินเท่านี้แหละ
<laughs> ไม่มีตังค์แล้วสั่งมาทำรื้อ
ก็อยากกินไง เพราะว่าตีเป็นของโปรดตีไม่ใช่นะคะ
ไม่
โมก็เลยสั่งมา2เซตนะคะ ก็คือคนละเซตเลย นี่นิวก็เซตหนึ่งโมก็เซตหนึ่งนะคะ
นี่
มา เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ ว่าข้างในจะเป็นแบบไหนนะทุกคน
มีการ์ดอะไรด้วยน่ะ
การ์ดขอบคุณ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ เช่นกันค่ะ ปึ๊บ เปิดแล้วนะ
ว้าว
โอ้ เห็นแล้ว
อะไรกันเนี่ย
อ๋อ อันนี้เขาก็มีให้ขนมเค้กอะแต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนเขาแถมมาอีกกล่องหนึ่ง หอมมาก
ข้างในก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลย
มาค่ะทุกคนก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะคะ เราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนละกันเนาะ นี่ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อะ
นั่นน่ะสิ
น่าจะเป็นปลา แล้วก็มีอูนิ
แล้ว อูนิ
top อยู่ข้างบน
คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน แต่น่าจะเป็น appetizer แบบเรียกน้ำย่อย คิดเอา
เป็นไง
อร่อย มันเหมือนเนื้อปลาพันกับผักอะไรสักอย่างอะน่าจะเป็นเมียวงะ แล้วมันก็มีต้นหอมด้วย เขาว่าคำนี้คำแรกถูก เหมือนมันเป็นเรียกน้ำย่อยอะ
ไหนยกให้เขาชิม
ต้องใส่วาซาบิไปนิดนึงด้วยนะคะทุกคน มีต้นหอม มีผักอะไรคะเนี่ย น่าจะเป็นเมียวงะนะ ถ้าเดานะ แล้วก็จะมี อูนิอยู่ข้างบน อันนี้ที่เป็นพันๆก็จะเป็นเนื้อปลา แล้วก็มีซอสอะไรไม่รู้ตรงนี้ด้วย
ที่เข้าปากเธอไปเหรอ
อร่อย อ่ะทุกคนเอาผัก
อ่ะ หืม
เนาะนี่แหละ เรียกว่า appetizer
ใช่มันมีรสเปรี้ยวจากผักเพื่อให้มันเปิดลิ้นเราด้วยนะ โห บอกได้คำเดียวว่าอร่อย
อร่อย แบบทำให้น้ำลายเราแตกออกอะ
ใช่
แล้วก็อันนี้เป็นน้ำซุปเห็ดมัชชิตะเกะ ไม่รู้เดาเอา <laughs> นี่จะเป็นใสๆแบบนี้ตามสไตล์ญี่ปุ่นเนาะ
ได้ซุปอีกอันหนึ่งอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นเนื้ออะไรสักอย่าง
ไหนให้ดูดิ เป็นอย่างไร
มันเป็นซุปข้นๆอ่ะ เหมือนผสมใส่วาซาบิอ่ะ
อืมชอบไหม
ไม่
ไม่ชอบ <laughs> ไหนป้อนเขาดิ
แต่มันอาจจะเย็นแล้วหรือเปล่า มันต้องกินร้อนๆหรือเปล่า มันมีวาซาบิด้วย
ก็โอเคอยู่นะ
เหรอ
อร่อย
เขาไม่ชอบ
เขาชอบชอบมากด้วย
เหมือนกินโจ๊กวาซาบิเลย
เออโจ๊กมาแล้วพี่
ต่อไปนะคะ อันนี้ก็ที่เห็นเห็นเลยนะคะ ว่ามันจะมี2ชิ้นมาแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นฟัวกรา หรือว่าตับห่านเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกีวี นี่เห็นว่ามันเป็นเหมือนกีวีอะ แต่เขาไม่ค่อยชอบตับห่านเท่าไหร่อะ
ไม่ค่อยชอบตับห่าน
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แต่ว่าอาจจะมาลองกินดูแล้วกัน เขาต้องกินพร้อมกันเนาะ อันนี้คือเหมือนเขาราดซอสมาให้เลย กินแล้วนะทุกคน
ไง ไม่ชอบ หรือ
ก็ยังไม่ชอบอยู่ดีอะ
เอาเหรอ
แต่มันยังดีที่มันมีกีวีมาตัดเปรี้ยวไง เพราะว่าถ้าตับห่านมันจะมีความแบบความเลี่ยนอยู่แล้วของมันอะแต่ถ้าคนชอบก็คือชอบนะ
อืม
อ้าวตีไม่มาซูมแล้วเหรอ
เดี๋ยวค่อยไปซูม แต่คำแรกอ่ะเขารู้สึกประทับใจมากอ่ะ อร่อยมากแบบเปิดลิ้นมาก
มันเป็นกับแกล้มอะ
แต่ว่าปกติเขาก็ไม่ชอบกินพวกตับนะตับหมูตับไก่ตับอะไรพวกเนี้ยเขาไม่ชอบอยู่แล้ว
ตับหมูตับไตตับแล้วก็กินตับ
ตับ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 เฮ้ อืม
ตับห่านอ่ะมันจะมีกลิ่นเฉพาะของมันอ่ะคือถ้าคนชอบก็ชอบ
อืมเขาเข้าใจของคนที่แบบชอบอะว่ามันเป็นยังไง
แสดงว่าเธอชอบ
มันเป็นครีมครีมเหมือนแบบ
ครีมครีมมันๆอ่ะ
ใช่มันแล้วก็มีกลิ่นของตับอะ ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะแต่ว่าต้องล้างปาก ต้องมันมีไอ้นี่ไหมเนี่ยนี่ไงอันนี้ล้างปาก
ขิง
เราไม่ควรกินเป็นคำที่สองป่ะ
ไม่อันนี้แหละแล้วก็มาเนื้อ
อืมอร่อย
ถูกแล้ว เอาถ้าละ ถ้าจะเปลี่ยนคำน่าจะต้องกินขิง ล้างรสชาติ
ใช่
มา
เนื้อ
ต่อไปเราจะมาลองกินเนื้อนะคะ
โอ้เนื้อน่ากินมาก
อันนี้ที่เป็นขวดเขาก็จะเหมือนเป็นเกลือเนาะมาให้
มา
มาค่ะ เราก็จะมาใส่ไอ้เจ้าตัวเกลือตัวนี้นะคะ เหยาะลงไป เกลือ จากนั้นก็ตามด้วยมะนาวนะคะ เนื้อ หอม หอม เค็มๆนิดเปรี้ยวๆหน่อยๆ อร่อย 4 ชิ้นใหญ่ๆเลย เขา
อย่างนี้
ได้4 ชิ้น เธอได้กี่ชิ้น
ก็ได้สีเท่ากัน โอ้อย่างนี้ถ้าเกิดกินที่ร้านก็ไม่ตายเลยเหรอ
มีเดียมแร
อันนี้คือคอร์ส1,400ใช่ไหมโอ้แล้วถ้าพวกคนที่เขาไปกินคอร์สละหมื่นกันอะ ไม่ขึ้นสวรรค์เลยเหรอ อืม
นุ่ม ไม่มีความเหนียว
อืม อร่อยมากเลยอ่ะ
จิ้มแค่เนี้ย
ใช่ อืมเธอนึกภาพเลยถ้าเรากินที่ร้านนะแล้วเขาแบบเพิ่งทำให้เราตอนนั้นนะ
อร่อยเนาะ
อร่อย
ประทับใจแบบ2 คำแล้วนะสำหรับโมอ่ะ แต่ว่าคำ3 คำนะคะ แต่ว่าคำที่2อ่ะ คือส่วนตัวไม่ค่อยชอบฟัวกราเท่าไหร่ไง
อืมกับเขาอะโอเคแต่รู้สึกว่ามันก็อร่อย
อร่อยเลยอ่ะ
มาข้าวกันบ้าง
อันนี้คือปลาอะไรไม่รู้
ชิ้นไหน ชิ้นสูงสูงก่อนเหรอ
อันนี้คือเหมือนเขาปรุงมาให้เราแล้วนะคะ เดี๋ยวโมจะเอาให้ดู หลังมือแบบนี้
โอ้ย
เห็นเขาทำกันแล้วว่า ตรงนี้นะทุกคน
ไหนหันมุมอื่นงี้ก็กินท่านี้ได้เลย
อันนี้เหมือนเป็นปลาเนาะ แล้วก็มีดอกไม้ข้างบน
ไป ปลานุ่มมาก
สิ่งแรกอะพอเข้าไปในปากอะกลิ่นอะไรไม่รู้อะกลิ่นเหมือนกลิ่นดอกไม้อะ
ดอกไม้อืม
เข้าไปในจมูกก่อน แล้วก็
โห
ข้าวที่นุ่มอะ
ใช่ข้าวนุ่มมากเนื้อปลาก็นุ่มแบบนุ่มอร่อยอ่ะแบบ
หอม หอมข้าวหอมเนื้อปลาคือมันเข้ากันอะ
โอ้ยอร่อยจนเหลือจะเชื่อเลยนะเนี่ย
อยากจะเชื่อเลยเหรอ อร่อยจริง
โอ้ยไปต่อด้วยอันนี้เลย
อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนะ
คือถ้าเราไปกินที่ร้านเขาก็จะเล่าให้เราฟังใช่ไหมล่ะมีแบบ
คือโมอ่ะ
ประวัติมีการเล่าว่าอ๋อนี่คือเนื้อมาจากนี่มาจากฤดูกาลนี้มันต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ใช่ไหม
คือไม่ได้ช่ำชองในการรีวิวขนาดนั้นนะอาหารญี่ปุ่นอะแต่ก็คือเราก็จะรีวิวในแบบของเราอะว่าเรารู้สึกจริงๆ
อืม มา โอ้ยถ้ากินเธอมันเท่จัง
อันนี้หอมแบบเปรี้ยวๆไม่ไหม้ เอาก็นุ่มหอมแบบเปรี้ยวๆอ่ะ
ทำไมรู้สึกมันมีความส้มอะเปรี้ยวส้ม
แต่ก็อร่อย
อร่อยอร่อยมาก เอาจริงเขาอยากเติมวาซาบิมากเลย
เติมได้
อร่อยมาก
อร่อยแต่เขาชอบคำเมื่อกี้มากกว่าเขาชอบกลิ่นเมื่อกี้
เออเออเอออร่อย
มา คำที่สาม
ข้างบนมันคือวาซาบิปะ
ใช่
นี่ก็ปลาเลยน่าจะ มันมีความคล้ายกระพงอะตรงหนังตรงเนี้ย
กลิ่นมาอีกแล้ว กลิ่นเหมือนคำแรก
มันเหมือน
ไม่เหมือนหรอ
อ๋อ มันได้กลิ่นวาซาบิตรงข้างบน
อืม
รู้สึกว่าสัมผัสเนื้อมันดีทุกอันเลย
อืม
เขาไม่เคยกินซูชิแล้วรู้สึกดีขนาดนี้เลยตั้งแต่กินมา
อร่อยอ่ะ
ดีน่าสั่งมาสองอันตอนแรกจะสั่งอันเดียวเซตเดียวทรมานตายเลยเขาอะถ้าสั่งมาเซตเดียวอะใช่ไหม
ตามด้วยขิง
รู้สึกประทับใจมาก อืม
มาต่อเนื่องกันไปเลย
เราจะเอาอันนี้ให้หมดเลยใช่ไหม
อืม
แล้วค่อยมา
อืมค่อยมาข้างบน
อันนี้
ต่อมาอันนี้น่าจะเป็นปลาที่โมเคยทำนะคะเป็นปลากระพงแดงเนาะหรือว่า
ปลากินไม่ได้
ปลากินคินเมไดนะคะนี่โมจำตรงเกล็ดตรงนี้มันได้นะอร่อยปลาเนี้ยอร่อย
น่าจะมีส้มยูสุป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะใช่กินเลยค่ะ
ไป ใช่ไหมล่ะใช่ ปลากินไม่ได้
อืม ข้าวอร่อยข้าวมันจะมีความหนึบนุ่มอ่ะ
ใช่แล้วเขามีน้ำส้มสายชูที่แบบทำให้ฟินอ่ะเนี่ยคือเสน่ห์ของซูชิคือข้าวต้องอร่อย
นุ่มหนึบเปรี้ยวนิดนิด
ตัวอันนี้เขาจะรู้สึก อร่อยอ่ะอร่อยแต่มันเคยชินปะเพราะว่าปลากินไม่ได้เรา
เราเคยกินแล้ว
กินทั้งตัว
อันนี้เฉย
เฉยๆเพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้วอะประทับใจไหมคะน้อง
ๆไม่เสียดายตังค์เหมือนปลาหมึกอ่ะ
<laughs> นี่อันนี้สั่งมาตรงปก
อืม
คลิปที่แล้วอะโห
ที่แล้วคือแบบทั้งเฟลแล้วก็คือบ่น บ่นไปทั้งทริปอะ
โห เอาจริงปะกินแค่เนี้ยเขารู้สึกว่าปีเนี้ยอันเนี้ยประทับใจมากเลย
ปีนี้เลยเหรอ
เออภายในปีเนี้ย
เอาแล้วส้มตำเขาอ่ะ
แล้วส้มตำเธอมันกินเมื่อไหร่ก็ได้
โอ้โหแสดงว่าเป็นของตายแล้วสิ
อันนี้มัน เออ
โอ้โห
โห
มา
อันนี้มันเปิดประสบการณ์อ่ะ
อันนี้เราก็รีวิวตามภาษาเราเนาะอาจจะกินไม่ถูกต้องเท่าไหร่
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อนะแล้วควรจะกินปลาก่อนมา
อันนี้น่าจะเป็นปลาทูน่านะคะเป็นส่วนอากามิหรือว่าเป็นส่วนเนื้อแดงเนาะอันนี้น่าจะเป็นทูน่าดองด้วยเขาดองอ่ะดูจากสี
ใช่หรือเปล่าโอ้โหทำมาเป็น
ไม่กินแล้วไม่กินแล้ว
<laughs> เอาไป
กินเลยทุกคนมือก็สั่น
น่าจะทูน่าดองปะ
พูดไปแล้ว
เพราะว่าเธอพูดเขาก็เลยนึกออก น่าจะนะ
เหมือนเขาเอามาหมักในน้ำซอสเวลาโมเคยดูในคลิปเวลาเขาเก็บรักษาปลา
อืม
อร่อย
แต่ตั้งแต่กินมาเขายังชอบคำแรกกับคำสองสุดเลยนะ แต่เอาจริงๆอะอร่อยทุกคำเลย
วัตถุดิบดีอ่ะ มีดอกอันนี้อีกแล้ว
<laughs> ไป
คือดอกอะไรอ่ะ
ดอกอัญชัน
เนี่ยดอกที่มันเป็นสีชมพูเล็กๆอะทุกคนน่าจะเห็น กินเลยจ้า ไม่ใช่เนื้อหมู <laughs> ไม่ใช่เนื้อที่ปลาตาเดียว เบิร์น
นี่มันลิ้นขั้นเทพนี่นะ
จำรสชาติได้
อ๋อเพราะเธอชอบกินเขาว่าไม่ได้ชอบไปสั่งตามร้านเท่าไหร่
มันเป็น ใช่ เนี่ยที่ปลาตาเดียวมันจะมีความมันๆนะคะแล้วก็ burn กลิ่นไหม้ อร่อยอันนี้คือของโปรด
ทำมาเป็นผู้รู้ โอ้ย เขานึกภาพอะถ้าเราไปกินคอร์สละ17,000-18,000เงี้ยไม่น้ำตาไหลเลยเหรอ
ต้องไปแล้วแหละสักที
แต่สักครั้งหนึ่งในชีวิตอะต้องลองอันนี้มันก็จะมีความอร่อยแบบพรีเมียมนะแต่เรายังรู้สึกว่าบางอย่างเราเคยมีประสบการณ์ร่วมไงจับต้องได้ใช่ปะล่ะแต่ว่าก็ประทับใจอยู่ดี
แต่ว่าเซตเนี้ยไม่มีแซลมอนเนาะ
ไม่มี <laughs> แซลมอนมันพื้นฐานไปมีเพื่ออะไรอะ
เออ ก็ใช่ไง
เอามา
อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะ
เขามีความ
น่าจะเป็นโอโทโร่หรือเปล่า
burn ปะ
เออ
ใช่ไหม
เนี่ยมันโอโทโร่แน่นอนทุกคน
ไป
โอโทโร่โปะมากับอูนิไม่รู้ว่าโอโทโร่หรือเปล่าลองกินดู
อืม
โอโทโร่แน่นอน มันเยอะมา
ถ้าไม่มีข้าวนะคือแบบ
ละลายอะ
คือไม่ต้องเคี้ยวอ่ะ
ละลายในปาก
มันจะมันแล้วก็ได้กลิ่นปลาแบบเต็มปาก แล้วยิ่งเขา burn ด้วยอ่ะมันจะแบบ
หอม อร่อย
กินแล้วก็แบบหายใจพอหายใจลึกๆแล้วมันแบบ เหมือนแบบคุ้มค่าที่ได้เกิดมาแล้วอ่ะ
เว้ย เวอร์เวอร์
<laughs> อร่อยจะเหลือจะเชื่องอ่ะน้อง
แต่แบบเนี้ยมันดีอย่างนะมันเป็นคำที่ไม่ซ้ำคำต่อคำไงทุกคนกินทีละคำอะโมชอบนะ
มาคลิปนี้ถ้าลืมกดถ่ายนี่คือแบบ
เสียดายแย่
แล้วเราก็หัวร้อนด้วย
หัวร้อนเธออะเธอกับเขาต้องทะเลาะกันแน่
ถ้าเกิดสั่งใหม่ก็คงต้องแพงกว่านี้เมื่อไหร่เธออ่ะจะถูกหวยสักทีคบกันมาไม่เห็นจะเคยถูกเลยแบบบึ้งอ่ะแล้วก็แบบกินอะไรหรูๆซื้อของ
ก็เพราะเขาอยู่กับเธอไงเพราะเธอเป็นคนไม่มีความเชื่อมันก็เลยไม่มีพลังด้านเชื่อมาให้เขา
<laughs>
เขาเชื่ออยู่คนเดียวมันก็พลังนิดเดียว อันนี้น่าจะวางบนมือไม่ได้ <laughs> ทุกคนเพราะว่ามันเป็นข้าวเต็มกล่องเลยนะแล้วก็มันจะมี
ไข่
ไข่ปูอยู่ข้างล่าง
แล้วข้างบนก็เป็นเนื้อปูปะ
แล้วก็มีเนื้อ เออ ก็คือเต็มเต็มคำอะ เนื้อปู
อืม อืม อืมแต่ตรงข้างล่างอ่ะมันจะมีความเข้มข้นมากเลย
มันปูเอออร่อยเข้มข้น มันปูที่เรามันปูทาราบะอะไรประมาณนั้นอะ
อืม อืมอร่อย
ต้องกินทั้งหมด
นี่จะมีรสเค็มโดดมาเลยนะ เค็มแบบมันปูอ่ะ
อืม
อืม
อร่อย
คลิปนี้จะพูดว่าอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆลิงจ่อยๆไม่ได้เลย
ไม่เข้า
ต้องพูดว่า อร่อยจนเหลือจะเชื่อ
มันต้องพูดว่ามาชิตะมาชิตะ
มาความรู้เยอะเลยความรู้สึกเขาอะเซตเนี่ยที่เป็นกล่องของขวัญมาเนี่ย
อืม
เหมาะสำหรับส่งให้คนที่เรารักมากเลยนะ
เอาอีกแล้ว
อ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบครอบครัวหรือจะเป็นผู้สาวก็มันได้ประสบการณ์ที่ดีมากเลยคนที่กินก็แบบต้องมีความสุขแน่ๆอันนี้ก็ไม่ได้จ่ายนะอันนี้เราเสียตังค์เองนะ
อืม ใช่
จากร้านแล้วนะ
จากร้านเมกะโอมากาเสะ อันนี้น่าจะเป็นรวมแบบเป็นรวมซาซิมิยี่มีไข่ปลาแซลมอน
<laughs>
มีไข่ปลาแซลมอนมีอากามิเนื้อแดงแล้วก็มีกุ้งนะคะแล้วก็มีเนื้อปลา
อ่ะ ก็คือโชยุหรือเปล่าเนาะ
อืม มีกุ้งหวานมีเนื้อปลา น่าจะเป็นเนื้อปลากระพงหรือเปล่า
ต้องหลบไข่ปลาแซลมอนใช่ไหมเนี่ย อ้าวทำไมกินผสมกันนะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
ต้องกินทีละคำ
กินทีละคำอันนี้น่าจะเป็นปลา คิเมได
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบซาซิมิรวมใช่ไหม
อืม
ให้กินเล่น
อร่อย ปลาทู อืม
ๆต้องมือจ้า โหดูเนื้อ สีสวยจัง
กุ้งหวาน อืม อืม มันเขียวๆข้างใน อืม พระเจ้า
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
อร่อยอ่ะ
โอ้เกลี้ยงเลย
อันนี้เอาให้เธอ
อืม
อร่อย ประทับใจมาก กินขิงล้างปากก่อนทุกคน อร่อยจริง เว้ย
ไอ้นี่มันก็ซาซิมิธรรมดาหรือเปล่า ฮะ
ก็นั่นแหละ เขาชอบกุ้ง
เออเดี๋ยวเราไปซื้อกุ้งหวานมากินทำคลิปไหม
อืม
กุ้งหวานนี่มันฟินเนาะ
อืม นี่คืออะไรนะ
นี่ก่อนนี่
อ๋อ
นี่ที่เธอชอบอันนั้นของหวานหรือเปล่า
นี่น่าจะเป็นปลาไหลไฟฟ้า
<laughs>
ปลาไหลญี่ปุ่นนะจ๊ะ หยอกไปหน่อย
อืม
ดีไหม อะไรอยู่ข้างล่าง
ทำไม เขารู้สึกว่าเนื้อมันนุ่มกว่าทุกที่อ่ะกว่าตามร้านอื่นอ่ะ
เนื้อมันเหมือนเขาแช่แบบเนื้อได้ดีมากเลยอะ
เพราะอะไร นั่นคือปลาไหลเหรอ
ใช่ข้างล่างก็จะเป็นแตงกวาญี่ปุ่น
ปลาไหล ปลาไหลเธอก็ชอบนี่ใช่ไหม
อืม อืม
โห
อร่อย อร่อยเหมือนกัน ได้ความนุ่มอ่ะ ปลาไหลคือโคตรนุ่มเลยอ่ะ แล้วกินกับแตงกวาสดชื่นอ่ะ เอามาอีกเซต
<laughs> อิ่มไหมอ่ะ
พอดี คือเขาจัดมาให้แล้วอ่ะ
เขารู้สึกว่าเขาอ่ะ
พอดีอิ่มอ่ะ
ใช่
ไม่ได้จุกเกินไปอ่ะ
แล้วก็แบบประทับใจด้วย ประทับใจมากอะจริงคลิปเนี้ย
อร่อยไหม
ก็
ยังไม่กินกุ้งเหรอ
ของอร่อยกินตอนได้ เขาให้
ไม่
ทำไมก็น้องชอบไง
อืม
เขาพูดเป็นมารยาทอย่างนั้นแหละเขาไม่ให้เลยหรอก อืม
กินหัวมันด้วยอร่อย เชื่อเขา ดูดดูดหัว ดูดดูด
อืม
มันเนาะ
อืม อร่อยจริงๆฟินเนาะ ฟิน
เสียดายอย่างเดียวอ่ะ พี่หมูกับพี่จอกินไม่ได้
โอ้ยนี่ว่ามันกินได้นะก็เปลืองตังค์ซื้อมันดิ
เปลืองก็เปลือง อันนี้เป็นคำสุดท้ายของ
ของหวานนี่มันคือของหวาน
คลอส 17 คำ นี่ก็คือเรา มันจะเป็นเหมือนผักอะผักย่างหรือผักต้มอะไรสักอย่าง ตบท้ายก่อนที่เราจะไปต่อที่เค้กไข่อะไร
มัตสึสกะ
มัตสึเกเตล่าอะไรสักอย่างนะคะ อืม
เป็นปลาไหลเขากินปลาไหลที่มันรสชาติมันดูลึกล้ำไงไม่รู้อะ อร่อยมันคืออะไร
เหมือนเป็น สลัดผักย่างแล้วก็จะมีน้ำซอสของเขาเปรี้ยว
สีดำๆเหรอ
ๆสีส้มเลย
อ๋อ อร่อยไหม
อร่อย อ๋อชอบกินผักอยู่แล้วมีพริกหวาน หน่อไม้ฝรั่ง
เอาสักเกลี้ยง เขาไม่เห็นเธอเวลาเธอสั่งข้าวอะไรมาเธอกินไม่เคยหมดเลยดูอันนี้ดิแบบเกลี้ยงแบบโอ้โห
อร่อย อร่อยจริง
ใช่ค่ะคุณหญิงประทับใจไหม
อร่อย อร่อยไหม
อร่อย
ตบท้ายด้วยของหวานแล้วก็จะจากลาทุกคนไปละ
อิ่มพอดีฟินมาก
ดูทุกคนมองให้ดู texture คือนุ่มดึงดึงอะนุ่มดึงดึงอะ นุ่มดึงดึงเลย แต่อันที่กล่องที่เขาแถมให้เดี๋ยวเราค่อยเก็บไว้กิน
อืม โอ้ยหมดเหรอ
ไม่ก็กัดเขาทีละคำ
<laughs> นึกว่าจะกินหมดเลย
บ้า เป็นเค้กไข่
อืม
เค้กไข่เนื้อเนียนๆเค้กไข่เนื้อเนียนๆนุ่มๆหอมไข่
อืม อืม
ฟิน
วันนี้ถือว่าประทับใจมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โมกับนิวด้วยนะครับ กับช่อง
มีนาว
ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะอร่อยมากๆ
ประทับใจเขารู้สึกว่ามีการกินครั้งต่อไปต้องแพงกว่านี้แล้วก็แพงขึ้นไปเรื่อยๆเขารู้สึกประทับใจแล้วแบบหมายถึงแบบตังถ้าตังเหลือสิตังเหลือสิตังไม่เหลือก็ไม่ต้องกินมันเป็นการเปิดประสบการณ์อ่ะเหมือนเธอเขาทำช่องกินคนเรามันชอบกินของอร่อยใช่ปะล่ะ
เปลืองอีกแล้ว อืม
มีโอกาสก็นั่นแหละกินแล้วก็มาถ่ายให้ทุกคนดูแต่ครั้งหน้าก็คงต้องไปที่ร้านนะถ้ากินที่ร้านแบบไม่ร้องไห้เลยอะ
เมื่อไหร่
<laughs> เมื่อไหร่ไม่รู้ถามยุทธเอง